สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรผมไม่รู้ชื่อแต่ผมจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะ จนกว่าจะได้รับชัยชนะ โอ้ ไป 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 ไปเลย ไปเลย วันนี้ผมจะเล่นให้มีโอกาสได้รับชัยชนะ ต้องชนะแล้วอีกนิดเดียวโอ้36% 37%แล้ว โอ้ยากอยู่นะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ นิดเดียวนิดเดียว เอ้ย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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ด่านแดงโอ้โอ้โอ้ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ยโอ้โอ้ยฟุกมาได้ไงโอ้ฟุกแน่เลยโอ้ โอ้โอ้ยผมแตก ตัวขวานี่ได้เลยแอะ มาใหม่ อุ้ย ตอนแรกเราผ่านไปด่านไกลๆได้ไงอะด่านแรกเราไม่ผ่านแล้วอะฟุก ดวงเราดีเกินไป ไปไปไป แต่ตัวเรามันก็เป็นบล็อกเหลี่ยมนะโดนหนามมันต้องแข็งไม่ใช่เหรอทำไมเราตายเนี่ยบล็อกเราดูแข็งอยู่นะ นะบล็อกเราดูแข็งอยู่ บล็อกเรามันดูแข็งมากเลยนะเว้ยมองดีๆ โดนหนามมันต้องไม่เป็นไรดิมันบล็อกสี่เหลี่ยมไม่ใช่เหรอ มาโดดไปโดดไป ไปอยู่ที่ชัยชนะไปอยู่ที่ชัยชนะ ไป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  โอ้โอ้ดวงดีอีกแล้วอุ้ย72โอ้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  โอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว ว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ย ผมจะชนะแล้วนิดเดียว เฮ้ย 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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้า มาตายตรงนี้ ไม่ มาตายตรงนี้ได้ไง
ลูกๆเป็นเด็กที่มีค่า
อ่ะ
ค่าเทอมค่าเรียนพิเศษค่าประกัน
โอ้ยอีกนิดเดีย
แต่เดือนเนี้ย
วมาตายตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามมาเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยดวง ทำไมดวงสวยจังนี้เอ้ย เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย ออก เออได้แล้ว นิดเดียวก็จะ100แล้วเอาไหม โดดไป เราต้อง 100% เราต้องผ่านที่จากที่นี่ เราต้องผ่าน เราต้องแอะ ไป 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 ไปชัยชนะ ไปอยู่ที่ชัยชนะ เราต้องไปอยู่ที่ชัยชนะ ต้องชนะ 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 ต้อง 100% ว้า เอา ต้องไปอยู่ที่ชัยชนะ เอา เออ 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 โอ้ย โอ้ย เออ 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 อ่ะ ผมจะแพ้แล้ว มันไม่มีทางแพ้ เกมนี้มันอยู่ได้ตลอดกาล แต่แค่มันจะมีว่าสกอร์การตาย เราตายกี่ครั้ง เอาใหม่ เอาใหม่ ไป ต้องไปชัยชนะ เอ้า ไม่ชนะเลย เอ้ย ไป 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 โอ้ย ต้องใช้สมาธิแล้ว ต้องเงียบแล้วแหละถึงจะได้ เออ ได้จริงว่ะ ถ้าเงียบ อุ๊ย ไม่ได้ปืนเลย ไม่อยากรู้
แจกโค้ดส่วนลด Shopee Mall 1,010 บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ 11 ตุลาคม มีครบ ถูกชัวร์ ซื้อเลยที่
โอ้ย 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 ชนะ ต้องชนะ ต้องเงียบแล้วแหละเพื่อสมาธิ เมื่อกี้แพ้ อยากชนะแล้วอ่ะ ตรงนี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันจะมีโอกาสชนะไหมเนี่ย ไม่นะเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลย 97% ไอ้เมื่อกี้อ่ะ ไป ไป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  เราต้องชนะ 40% แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออไป ขึ้นไป โดดโดดโดดไปเรื่อยสนุกบอลสี่เหลี่ยมทำไมโดนหนามมันต้องแตกด้วยว่าเอ้ยด่านแดงแล้ว อุ้ย อุ้ยแตก ไป ไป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 เลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ยืดเกือบ กัดลิ้นตัวเองเลยโอ้เจ็บ เจ็บลิ้นโอ้ เป็นบ้าเลย ไม่ เราต้องไปอยู่ที่ชัยชนะสิ จะแพ้ไม่ได้ ชนะเว้ยจะถึงด่านแดงแล้ว ไปไป โอเค ถึงด่านแดงแล้ว มา โอ้ ดูทันไหม อุ้ย แม่จ๋า นิดเดียวเอง ไม่ มาไหม เรา เอ้ย 10 นาทีไปแล้ว 10 นาทีป๋าไปยังไม่ชนะเลย ไป ไป ไปที่ชัยชนะ ไปอยู่ที่ชัยชนะ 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 ไป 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 นิดเดียว เราต้องผ่านให้ได้ เกือบแล้ว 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 จะ 11 นาทีแล้ว มันไม่ผ่านไหม 97% เมื่อกี้เกือบผ่านแล้ว ไอ้ด่านจรวด 97% เมื่อกี้เกือบผ่านแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ผมว่าเกมนี้จะไม่ให้ผมแบบสติแตกแน่นอนเลย ไม่โมโหอ่ะ สมองจะระเบิดเลยอ่ะ มันยากอ่ะ ไป ไป นิดเดียว ด่านแดงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 ไป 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 ไปอยู่ที่ชัยชนะ เราต้องไปอยู่ที่ชัยชนะ แกต้องไปอยู่ที่ชัยชนะ ไอ้ก้อนแดงๆ เอ้ย ไอ้ก้อนเขียว ก้อนเขียวมีหน้าสี่เหลี่ยมด้วย นิดเดียว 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 82% แล้ว เฮ้ย ด่านนี้เร็ว ชัยชนะแล้ว ชนะแล้ว เออ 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 นิดเดียว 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 เออ เออ ไปอยู่ที่ชัยชนะ 98 ผ่านแล้ว จบแล้ว เอาล่ะ ก็แค่นี้แหละครับ คลิป ขอบคุณที่ดู ไปแล้ว